สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้สวยมากเลยนะครับ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนี่เป็นรถยังใหม่มากครับ สภาพสวยๆเลยครับท่านใดสนใจก็ ผมมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับที่นี่มีรถให้เลือกมากว่าสองร้อยห้าสิบคันครับ นี่ครับ สะดือก็ไม่มีรอยปั่นเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยคันนี้ครับ ครับน็อตยังเป็นสีเหลืองอยู่เลยนะครับนะครับ ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับ มีค่าแนะนำ ห้าพัน บาทนะครับสตาร์ทแล้วขับดูครับ ครับติดง่ายครับ ค่าไวครับ สภาพสวยๆเลย สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับผมอำพร พาเจริญ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรข้าวปลาขอให้กลับบ้านนะเบรกดีครับถอยยาวไปเลย วิ่งดีไม่มีหอนครับคันนี้ครับ รถยังใหม่อยู่ครับรถยังใหม่อยู่นะ ครับ โอเคพอที่นี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ